อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเรามาคุยเรื่องบอร์ดจีนกันนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาซ่อมอาการก็คือเอ่ออยู่ดีๆนะครับบอร์ดดับไปเฉยๆเลยนะครับเปิดไม่ติดนะครับหน้าจอดับไฟที่บอร์ดไม่โชว์นะครับ อ่าทีนี้นะครับ เช็คคร่าวๆนะครับชุด MOSFET ไม่เสียเนาะไม่เสียสักตัวเลยชุดนะครับชุดบอร์ด อี จี เอส ก็ไม่เสียนะครับ ชุดไดชุดอะไรไม่เสียเลยนะครับเพราะว่านะครับจุดที่เสียก็คือนี่ เป็นทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับเบอร์ ที ไอ พี สี่หนึ่ง ซี นะครับตัวนี้ทำหน้าที่ขับพัดลมนะครับสิบสองโวลต์นะครับเมื่อผมเจอตัวนี้แรกๆนะครับ สภาพนี้ก็คือไหม้เลยดำเลยนะครับลายวงจรก็ดำมาเลยนะครับถ้าตัวนี้เสียตัวนี้ช็อตนะครับมันจะทำให้ชุดจ่ายไฟที่อยู่จุดเนี้ยช็อตด้วยนะครับก็คือเอาง่ายๆอาการเสียจุดบอร์ดตัวนี้ก็คือภาคจ่ายไฟเสียนะครับส่วนภาคกำลังชุด power ไม่เสียนะครับเพราะว่าเช็คดูแล้วนะครับ ตัวที่ทำให้ชุดจ่ายไฟเสียน่ะมันก็คือชุดขับพัดลมเพราะฉะนั้นแล้ว เราวิเคราะห์อาการได้ถ้าชุดขับพัดลมมันทำให้ชุด supply เสียเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่เกี่ยวกับชุด power นะครับนี่คือแนวทางวิเคราะห์อาการนะครับซึ่งผมรับมาแรกๆเลยก็เจอแล้วนะครับตัวนี้ช็อตอยู่ไม่อยู่อ่าเพราะฉะนั้นแล้วผมตัดชุด power ไปได้เลยนะครับไม่น่าจะเสียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไล่เช็คอยู่ดีว่ามันเสียหรือเปล่านะครับโอเคทีนี้ ในเมื่อเรารู้แล้วทรานซิสเตอร์พัดลมเสียนะครับสาเหตุนะครับที่ทำให้ตัวนี้ช็อตได้ น่าจะใส่พัดลมตัวใหญ่เกินไปหรือใส่หลายตัวแล้วทำจุดเชื่อมต่อแค่จุดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้มันจ่ายกระแสได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าใส่พัดลมหลายตัวหรือตัวใหญ่มากๆกินกระแสเยอะมันจะทำให้ตัวนี้ช็อตแล้วก็ทำให้ชุดจ่ายไฟเสียด้วยนะครับนี่คืออะไรชุดจ่ายไฟนะครับ MOSFET แล้วก็ตัวขับพัดลมแล้วก็มีแกน boost ด้วยนะครับตัวนี้ ชื่ออย่างเป็นทางการมันผม คิดแล้วก็จำนึกไม่ออกนะครับว่ามันชื่ออะไรนะแต่มันทำหน้าที่เหมือน แกน คอย boost แรงดันนะครับตัวนี้ก็คือ อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมมันมีสองตัวนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะแกนไหม้นะช็อตหนักนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ชุด จ่ายไฟทั่วไป นะครับ ข้อควรระวังนะครับถ้าไม่อยากเจออาการแบบนี้นะครับ ใครที่จะใส่พัดลมหลายตัวผมแนะนำนะครับ แนะนำให้เอาตัวนี้ไปขับพัดลมนะครับเอาตัวนี้ไปขับพัดลมแล้วก็ เอ่อเอาไปขับพัดลมยังไงเอาไปขับผ่านรีเลย์พูดผิดตัวนี้ต้องเอาไปเลี้ยงรีเลย์อ่ากะจะพูดว่าเอาไปเลี้ยงรีเลย์ตัวนี้เอาไปเลี้ยงรีเลย์เพื่อใช้รีเลย์ไปเปิดปิดพัดลมอีกทีนึงนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้กับพัดลมหลายๆตัวเพราะจะทำให้มันเสียได้แต่ข้อเสียคือถ้าเอาไปขับรีเลย์มันจะไม่มี speed ไม่มีเทอร์โบปกติแล้วพัดลมตัวนี้ทำงานตามอุณหภูมิรอบจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอุณหภูมินะครับถ้าเอาไปขับรีเลย์มันจะมีแค่เปิดกับปิดแค่นั้นเองนะครับมันจะ ควบคุมรอบไม่ได้นะครับ อ่าอย่างที่บอก อ่าก็นะครับเสียเวลาพอสมควรเลยเจ้าตัวนี้นะครับ นานมากอ่าอีกบอร์ดหนึ่งจะเห็นอยู่อาการเดียวกันนะครับ แต่ตัวนั้นยังไม่ซ่อมนะครับตัวนี้ซ่อมก่อนนะเสร็จแล้วนะครับแต่ กว่าจะเสร็จได้นะครับเจ้าตัวนี้เล่นเอา ทั้งวันเลยนะครับ ก็ ลูกค้าจำเป็นต้องใช้นะครับ Inverter ไม่มีใช้งานก็ ก็เอาให้มันจบนะครับก็เล่นเอาไปทั้งวันเลยนะครับติดอยู่ตรงที่ว่าแกนนะครับแกนไหมนะครับผมไม่รู้เนาะก็ไล่เช็คอยู่เอา พักใจเลยนะครับมารู้ที่หลังนะครับว่าแกนไหมเนาะก็เลยเปลี่ยนแกนเปลี่ยนแกนก็ใช้งานได้นะครับก่อนหน้านี้ก็ไล่เปลี่ยนนู่นนี่นั่นไล่เช็คนู่นนี่นั่น ไม่เสียสักอย่างนะครับก็เลยหาสาเหตุไม่เจอตอนสุดท้ายกะจะวางมืออยู่แล้วกะจะไว้ทำทีหลังแต่มาเจอแกนตัวนี้ไหมอยู่ก็ ปิดจ็อบนะครับเสร็จสมบูรณ์เครื่องนี้บอร์ดนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ นี่ ใครไม่อยากเจออาการนี้และไม่อยากได้ส่งซ่อมเพราะฉะนั้น ตัวนี้มัน คุมกระแสได้ไม่เยอะพัดลมอย่าต่อเยอะและอย่าต่อตัวใหญ่มากนะครับผมก็ถ้าจะต่อหลายๆตัวให้ต่อแยกจุดอื่นแยกตั้งหากนะครับ เรามาขายอะไรตอนนี้วะ โอเคก็นะครับก็ถือว่าจบนะครับบอร์ดนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวโอ้อีกเยอะแยะเลยบอร์ดจีนรออยู่อีกเกือบยี่สิบตัวนะครับบอร์ดแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ